พญาชาละวันจะน็อกได้ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เที่ยวแรกก็ชนะกันนิดเดียวดูเที่ยวอ่ะดูที่ว่าเที่ยวนี้กระทิงแดงเป็นตาวากระทิงแดงเป็นตาวาร่องน้ำแดงแล้วแดงจะแซงพญาชาละวันจะพญาชาละวันพญาชาละวันจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมต้องถามใจพญาชาละวันก่อนว่าจะสู้ได้ไม่ได้จะสู้ได้ไม่ได้กระทิงแดงเป็นตาวาไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาไล่แดงจะแซงแล้วเว้ย
แซงได้แซงไปแซงได้แซงไปจะแซงได้หรือไม่เขาว่าคู่บ้านกระโดดวันเมื่อผ่านเที่ยวนี้ทำได้หรือไม่ได้เมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอะไรไว้พญาชาววันกอดคอจะแซงนี่จะแซงนี่จะแซงนี่จะแซงกอดคอกอดคอกอดคอแซงได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้อย่าไปกลัวเอาละเว้ยกระทิงเริ่มจะควิดกระทิงเริ่มมาวิ่งพยานชลวันหนีแล้วชลวันมาล่องน้ำเงินพยานแทงนี้ที่รับมาไว้มากระทิงแดงอะไรมาแล้วนี่ไล่กันยี่ไล่กันยี่ไล่กันยี่กระทิงแดงบี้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 เข้า ใช่ จบ
ครับประมาณตัดสินล่องน้ำกันครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอเป็นเรือชนะครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอเป็นเรือชนะ
ที่เคารพครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเข้าสู่ พิธีรับพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับจากการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน เรือเจ้าแม่ประดู่ทองซึ่งจะรับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เป็นเงินนะเนี่ยเป็นเงินหรือเป็นอะไร
โดยจะได้รับนะคะรางวัลนะคะเงินสด 50,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
รางวัลเรือยาวใหญ่พื้นบ้าน ฝีพายตั้งแต่ 41 คนไม่เกิน 55 คน รางวัลชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธิดาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้แก่เรือเทพหัสดิน 31
โดยจะได้รับนะคะรางวัลเงินสด 30,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
รางวัลเรือยาวกลางฝีพายตั้งแต่ 31 คนไม่เกิน 40 คนรางวัลชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่เรือ เทพชยาภรณ์
โดยจะได้รับนะคะเงินสด 25,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
เรือยาวเล็กประเภทกอฝีพายไม่เกิน 30 คนจะได้รับ รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระน้องนางเธอพระเจ้าน้องนางเธอพระเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรคัตติยราชนารี ได้แก่ เรือธิดาแม่น้ำหอม
โดยจะได้รับนะคะเงินสด 20,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
เรือยาวเล็ก ภายในจังหวัดพิษณุโลกฝีพายไม่เกิน 30 คน ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราทิพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้แก่เรือพรนทีเทพชโลธร
โดยจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
เรือสิงห์สองแคว7ฝีพายประเภทเชื่อมความสามัคคีระหว่างท้องถิ่น ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้แก่เรืออบต.ไผ่ล้อม
และจะได้รับนะคะเงินสด 8,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
และเรือจิ๋ว12ฝีพาย ได้รับถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ได้แก่เรือพรนทีเทพชโลธร
โดยจะได้รับเงินสดนะคะ 10,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
พิธีรับถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศประเภทต่างๆนะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงลำดับต่อไปจะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติมอบรางวัลเงินสดพระพุทธชินราชบูชาพร้อมทั้งมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับต่างๆในลำดับต่อไปครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศ ซึ่งได้รับถ้วยพระทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่เรือเจ้าแม่ประดู่ทองจะได้รับรางวัลเงินสด
50,000 บาทค่ะและพระพุทธชินราชบูชาค่ะ
เรียนเชิญทางด้านนี้ครับ
พี่ย้ายสายงานมาถ้าพี่อยู่สายเดิมเป็นร่วมใหม่พี่
เรือยาวใหญ่พื้นบ้าน
ย้ายมาอยู่สายงานเพื่อชำนาญการได้
ซึ่ง รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือเทพหัสดิน 31 นะครับซึ่งได้รับถ้วยพระทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะได้รับเงินรางวัลเงินสด
แต่เงินเดือนน่ะ ไอ้เดือนใช่
30,000 บาทและพระพุทธชินราชบูชา
พอมันอายุ